ชาวเน็ตซัดยับนักร้องหนุ่มฉาวสะท้านพาสาวสองคนไปเดทในที่เดียวกัน ซึงรีอดีตสมาชิกวงบิ๊กแบงตกอยู่ในความสนใจอีกครั้งเนื่องจากเรื่องอื้อฉาวที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงสองคนเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมาดิสแพทสื่อเกาหลีจอมแฉรายงานว่า ซึงรีถูกค้นพบว่าไปเที่ยวพักผ่อนที่บาหลีกับผู้หญิงสองคนซึ่งทั้งคู่ระบุว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาอย่างโรแมนติก สื่อดังยังแจ้งอีกว่าซึงรีเริ่มนัดพบสุดโรแมนติกในบาหลีกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนางสาวเอ หลังจากเธอกลับไปเขาได้เดทอีกครั้งอย่างรวดเร็วโดยจำลองแผนการเดินทางก่อนหน้านี้กับผู้หญิงอีกคน ที่ชื่อนางสาวบีแบบเป๊ะๆเรื่องอื้อฉาวถูกเปิดเผยผ่านโพสต์โซเชียลมีเดียของผู้หญิงทั้งสองคนโดยเปิดเผยภาพที่คล้ายกันในสถานทอ อีเดียวกันและซึงรีได้สร้างโลกสองใบขึ้นมา นางสาวบีแสดงความโกรธโดยกล่าวว่าหลังจากการยืนยันการกระทำของซึงรีฉันก็ขึ้นเครื่องบินกลับทันที แต่ซึงรีไปสโมสรในวันที่ 29 เขาไม่มีท่าทีสะทกสะท้านเลย ฝ่ายยนส เอเองก็แสดงความโกรธเช่นกันเมื่อรับรู้การกระทำของซึงรี หลังจากเรื่องอื้อฉาวล่าสุดชาวเน็ตเกาหลีได้โพสต์ลงโซเชียลมีเดียและแสดงความคิดเห็นว่า ฉันไม่คิดว่าจะมีผู้หญิงแค่ A และ B เท่านั้นเขาอาจจะมีผู้หญิงตั้งแต่ A ถึง Z เลยด้วยซ้ำฉันไม่อยากเห็นข่าวเกี่ยวกับเขาเลยโปรดปล่อยให้เขาใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการไปเถอะ เราจำเป็นต้องรู้เรื่องของเขาไหม ทำไมต้องอัปเดตเกี่ยวกับบุคคลนี้อีกณจุดนี้ฉันรู้สึกว่าเขากำลังทำสิ่งเหล่านี้เพื่อที่เขาจะได้ไม่เกี่ยวข้องกับผู้คน ทำไมผู้หญิงถึงเลือกที่จะออกเดทกับเขา และฉันเดาว่าเขาไม่สนใจอะไรหรอกก็แค่คบซ้อนมีโลกสองใบมันไม่ผิดกฎหมายหรืออะไรเลย